ตื่นสายมากนะครับ เอ่อ เมื่อคืนนี้มันก็จะนอนนิ่งๆนะครับ ลมสงบๆนะครับ พอสักตีหนึ่งมาแล้วนะครับ มันจะมาแบบ วู้ แล้วมันก็หยุด แล้วมันก็พู แล้วมันก็หยุดนะครับ เขาบอกว่าพายุเข้านะครับ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้เลยนะครับ เนี่ย เก้าโมงกว่าก็ยังไม่หยุดนะครับ มันจะมาเป็นระลอกระลอกแบบบู้บู้นะครับ สะดุ้งตื่นตลอดเลยนะครับ อ่ะ โอเค อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยนะครับ ไปลุยกันต่อนะครับ จักรยานครับ ขึ้นเนิน ไม่ไหว <laughs> กำลังจะไปวัดอ่าวน้อยนะครับ พายุแน่ๆวันนี้ ไม่น่ารอด เจอป้ายแล้วครับ แต่ทำไมเมฆมันหนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นี่นะครับ น่าจะเป็นวัดนี้แหละ โอ้ย ลมจะแรงไปไหน ปั่นไม่ไปเลยครับ สงสัยจะยอดนี้แล้วมั้งครับ ที่เราต้องพิชิต อืม โอ้ สั่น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  ใหญ่โตอลังการครับ เห็นแล้วจะรอดไหมเนี่ย ว้าพายุพายุ โอ้โห ดูคลื่นดิ อ๋อ ผมก็เดาจาก สายตาแล้วก็นิดเดียวนะครับ ไปดูที่ว่าถ้ำมันสวยแค่ไหนนะ ถ้ำทางนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ถอดรองเท้า อันนี้ขึ้นไปไหนอ่ะ เอ่อ งั้น งั้นไปดูนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปลือกหอยเหรอ ทางเดินที่ทำด้วยเปลือกหอย เจ้า นี่ไม่ใช่คนล่าผีนะครับ เดินเข้าไปมั่วตัวหมด อ๋อ เป็นห้องเฉยๆ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น พญานาคนะครับ ดูครับ ดูเกล็ดพญานาคครับ ยังไง หอย ยังโหดอะ บันไดทางลงกับทางขึ้นคนละฝั่งนะครับ แล้วก็ อันกลางเนี่ยครับ เขาเหมือนข้างบนครับ เขาทำจากเปลือกหอยเหมือนกัน ดูนี่ครับ หอยเพียบเลย ไอเดียดีนะ เอาของเหลือๆมาตกแต่ง ของเหลือจากธรรมชาติ ไปครับ ไปลุยถ้ำ พระนอนกัน มันขึ้นเองหรือเขามาปลูกเนี่ย เออ พอมาขึ้นแบบนี้มันก็เท่เลยนะ เริ่มชักสงสัยแล้วนะครับ นิดเดียวของน้องเนี่ย เออ มันนิดเดียวจริงไหมเนี่ย <laughs> ป่ายมาพักแล้วครับ เอาละครับ ถึงแล้ว ไฟฉายสำหรับให้ยืม ไหนแล้วไฟฉายให้ยืม ไม่มี ไม่ได้กล่องรับบริจาค ไม่มีไฟฉายให้ยืม คำถามคือ ในนี้มีอะไร นี่แหละ ไม่เอานะครับ ลงถ้ำคนเดียวไม่เอานะครับ อ๋อ นี่ไง พระนอน โอเค ไปดูใกล้ๆกันครับ มีโถงเดินไปต่อนะครับ ก็พระนอนอีก อีกองค์นะครับ อืม เอ่อ ถ้าอารมณ์นี้ก็ต้องเป็นฉากปรินิพพานเนาะ ยังไปต่อได้นะครับ <laughs> อันนี้อีกโถงใหญ่อีกโถงหนึ่ง ไปไหนวะเนี่ย ถ้าถามผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ ต้องการตามหาอาจารย์อะ เพื่อจะไปแก้แค้นให้ศัตรูอะไรเงี้ย สู้ศัตรูไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมาเจอ เดินเข้ามาในถ้ำแล้วมาเจอ ท่านปรมาจารย์ยืนอยู่บนยอด <laughs> อารมณ์เป็นแบบนั้นเลยนะครับ โอ้สวยจริงๆ เอ๊ะ เอายังไม่สุดนะ กะว่าสุดแล้วนะครับ ทางขวาไปไม่ได้นะครับ ทางซ้ายมีไฟนะครับ อ่ะ ซ้ายก็ซ้ายเว้ย แล้วก็มีขวาต่อนะครับ ที่กล้าเดินเพราะว่าเราจะเห็นว่ามีคนวางหินตั้งอยู่เรื่อยๆนะครับ แสดงว่ามีคนขึ้นไปได้นะ เอายังไงก็ต้องไปต่อ ประเด็นคือจะลงยังไงนะครับ โคตรชันนะครับ แล้วเป็นหินป่อนด้วย ตกลงผมอยู่ประเทศไหนเนี่ย ผมว่าเป็นถ้ำที่ห้ามพลาดนะครับ ไม่ได้แย่ ไม่ได้เลวร้ายนะ ไม่ได้น่ากลัวนะครับ ไม่ได้เหนื่อยนะครับ โคตรร้อน ถ้ำคือถ้ำเนาะ อันนี้ทะเล